โอเค วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Stock Up วงเล็บ HORROR อยู่กับไอคนดี
เออ
ไม่คนไม่ดีคนไม่ดี แต่เป็นคนเนินแบบนี้กูว่ามึงคิดว่าเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจบอกว่าไปไปไป
อะไรบันดาลแจงอะดิ
อุ้ย complete the rob เฮ้ย นี่ไง อันนี้คือ อ๋อทำอะไรอ่ะ ให้กูมากด E E ทำไม
เราเป็นพนักงานปะเราเป็นพนักงานปะ
ไม่รู้ดิโอ้โหมีหลอด
กด E
stamina ด้วย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยอุ้ยคือเชี่ยอะไรกูตาย
อะไรเนี่ย what
กูก็ ขโมยของเออเราต้องขโมยอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
คือ
เอ้าเรียบร้อยมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
แตก
ไอ้เหี้ย เรียบร้อยเลยอ๋อกลัวเราต้องขโมยของว่ะ
quest มันคืออะไร
นั่นดิ
remember
แป๊บหนึ่ง translate แป๊บ
ให้ทำอะไรเอ่ย
เปิดเคสดูตรงไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย มีข้างหลังร้านด้วย
ไหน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 
นี่นะวิ่งมาวิ่งมา ตรงนี้ ตรงนี้ ยาวๆ นี่ดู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 ไปดูไป ห้ามคนนอกเข้า แต่กูเข้าได้ เฮ้ยที่แอบเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยน่าจะใช่อะ
ใช่ไหม น่าจะที่แอบปะ
เออจริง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 
เอาแล้วนะ
ขโมยเลยครับรออะไรล่ะใช่ปะ
ไปเลยเด้อ
โอ้ชิบหายชิบหายชิ บหาย
Excuse me Excuse me แบบคุณนะ
เอ้ยวิ่งได้ปะวิ่งได้ปะเนี่ย
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ มี
อ่า
มันมี stamina อยู่
ไหนอะ stamina ไอ้หลอดนี่ปะ
เออ เอาไอ้หลอดข้างล่างอะ
ขโมยแล้วซ่อนขโมยแล้วซ่อน
ใช่เหรอ
อุ้ยชิชิชิบหาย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 
ไอ้ยังมันวิ่ง excuse me มาเลยอะ
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งอย่างเร็ว
อุ้ยไฟ
ไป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 
โอ้แม่งมา
อุ้ยชิบหายชิบหาย ขโมยเอาไหนอะของที่เราขโมยอะ
นั่นดิ GF คืออะไร
มันดูยังไงวะ
ต้องวิ่งออกไปข้างนอกเหรอ
ไม่รู้อะ
ใช่ไหม
เออน่าจะใช่มั้ง
ดูก่อน
ไปพร้อมยัง ไหนอะของที่อุ้ย
กูแตก
ชิบหายละ
โอ้โห ล็อกด้วย กูแตก โอเค หลังจากที่ผมได้ไปฝึกเล่น tutorial มาก็เกมมันจะให้เราไปหยิบกล่องตรงแผ่นป้าย แล้วก็เอาของมันนั้นมาทิ้งไว้ที่หลังรถ แล้วก็ทำให้จำนวนเงินครบตามของที่อยู่บนหลังรถ เอากล่องนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออนี่ไง
ไหนไหน
กด E แล้วก็
อ๋อ
เอากล่องไปเอาของข้างในร้านเลย แล้วก็เอามาวางไอ้ตรงนี้
รู้แล้วรู้แล้วทีนี้
วิ่งมือละวิ่งอ่ะกูบอกเลย20 อันน่ะ
โอเคฮะเล่นเป็นแล้วฮะจังหวะนี้ อุ้ยเชี่ยอุ้ย
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายโอ้แม่งวิ่งไม่ได้อีกโอ้ยเอ้ยวิ่งไม่ได้
ก็มาวางเลย
หนักไอ้เหี้ย
โอเค
แม่งเล่นไงวะ
มาวางหนึ่งละอ๋อมันให้ quest มันก็คือให้ถึง120อย่าบอกนะมันแตก
อืมกูแตกไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้อะหนุกชิบหาย
ชี้หาเลี้ยวอุ้ยพอไงเราก็อยู่นั่นเนาะ
29 Robux เกิดใหม่ไอ้เหี้ย ไปขวาไปขวาเออ
Excuse me มาละ
มันไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเอาเลยเอาเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอา
รอก่อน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 
เอาตรงใกล้ๆเนี่ยมันไม่พูด excuse me แล้ว เออหยิบหยิบหยิบเร็ว
อุ้ยอุ้ยมือไปโดนมือไปโดน
ๆหยิบน้ำสิงหยิบน้ำสิง <laughs> เอาวิ่งเข้าเดี๋ยว
Excuse me ไปก่อนพ่อใหญ่ ผมไม่เห็นใครจริงดิ
โอ้ยแม่งหันหลังกลับด้วยอะ
โอ้ยยิ้มยิ้มกระชากใจอ่ะ
เหี้ยพนักงานมันดูดม้าไอ้เหี้ย
รอก่อน
เอาเลยเอาเลยหยิบหยิบหยิบ อู้ไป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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
เข้าเข้าเข้าเออ
เข้าไม่ได้ด้วยเข้าไม่ได้ด้วยเข้าไม่ได้ด้วย
คนนี้อันนี้ของจริง อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เข้าไม่ได้ด้วยเข้าไม่ได้
เอามึงไม่วิ่งออกวะ
เข้าไม่ได้มันออกมันล็อก
เอาเหนื่อยไอ้เหี้ย
มันล็อก มันล็อก
ล็อกเหี้ยอะไรเอ้า
กูแตก
มันไม่ได้ล็อกไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าเอง
มันล็อกมันล็อกมันเอาโซ่ล็อกเพื่อน
ล็อกตรงไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ประตูยังเปิด <laughs> บอกล็อก
มึงไม่เห็นมึงไม่เห็นมุมกูมันเอาโซ่ล็อกไงมันออกไม่ได้ด้วย
รอ
เออ
What the fuck ถ้าออกไม่ได้เราจะเอากล่องมาเก็บไงวะล่ะ ที่นี่
ไม่เราต้องรีบหลบไงเราต้องรีบหลบไง
เอาไหมเอาไหม
ไปเอาไหมเดินน่ากลัวสัตว์อะพ่อใหญ่อะ รีบหยิบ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 
คนนอกห้ามเข้ากูว่าเข้าห้องนี้ก่อนเลยอะ
อู้ อู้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  อู้
พ่อใหญ่อยู่ตรงไหนวะ พ่อใหญ่อยู่ตรงไหน
อุ้ย เหลือ8 ชิ้นเหลือ8 ชิ้นเหลือ8 ชิ้นไอ้เหี้ยหยิบหยิบดิมึงหยิบดิ
ยิบยิบยิบ
หยิบ กูออกไปแล้วกูออกไปแล้วกูออกมาทิ้งกูออกมาทิ้งแล้ว
กูอยู่ตรงนอกเลยอะกูเพิ่งได้7 ชิ้นเองอะ
โอ้ยพ่อใหญ่ เดินมายิ้มกระชากใจก็น่ากลัว เฮ้ย
อุ้ยไอ้
spacebar ได้ spacebar ได้ spacebar
อ๋อรออ่าจัดไป
โอ้กูเสียงมัน มาโคตรไกล
เอาชิบหาย
เสียงมาโคตรไกล
กูไปก่อนละกูไปก่อนละ
ครบเปล่า
เราต้องให้20 ชิ้นก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันต้องให้ครบ 20อ่ะ
โอ้โห อุ้ย พ่อใหญ่
โอ้ย
<laughs> เยอะแถวนี้หมดแล้วอะ
ไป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  โอ้ยสองกล่องแล้วสองกล่องแล้วเพื่อนเร็วเร็ว
โอ้ยชิบหายชิบหายอุ้ยกูโดนเตือน
เฮ้ยเหี้ย
ชิบหายละชิบหายแล้วของแท้มา ของแท้มา
โดนล็อก
ของแท้มาเพื่อนล็อก
กูบอกแล้วมันล็อก
เชียร์วนวน
วน
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเล่นแล้วมึงอ่ะ
อ๋อ อ่า
กูโดนละ
หายอ่าโดนมึงโดน เอาไว้เอาไว้เอาไว้
พ่อใหญ่อยู่ทางไหนโอ้โหฝั่งนี้มันโคตรเยอะเลย หยิบหยิบ
อืมไอ้เชี่ยอ๋อ หยิบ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 
หยิบมึ
ไอ้เชี่ย
งไม่กูกดอีไงวะ ไปไปไปกูครบแล้ว อู้อู้อู้
ไอ้เหี้ยมึงครบแล้วเหรอ
เออครบแล้ว หมดเร็วอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออกูครบละ
เร็ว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 เพื่อนเพื่อนวิ่งออกมาวิ่งออกมา พ่อใหญ่ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นเออสวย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 
ไหนอะมันใส่ยังไงกด G เหรอ F G
เออ จีเออโอเคทิ้งวางแล้วก็เอากล่องที่เดิมมาดูกันพ่อใหญ่อยู่ทางไหน
โอเค F โอเค
ดูกันอยู่พ่อใหญ่อยู่
ไม่กลัวครับ
โอ้โหแล้วกูอยู่ไกลด้วย โอ้โห
อยู่อย่าหันมานะ เจอ
โอ้
อืมยากแล้ววะ
ยวิ่งมา วิ่งมากู
โอเคมึงรอไปด้านนู้นมึงรอไปด้านนู้น
น้องพ่อใหญ่นะ
<laughs> เข้าห้องเลย15 ชิ้นแล้ว15 ชิ้นแล้ว
โอ้โหคนเร็ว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  โอ้
เฮ้ยกูรอไว้อยู่กูรอไว้อยู่กูรอไว้อยู่
ตกใจ ใจเหี้ยตกใจ เร็วเพื่อนรอไว้โอเคโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอเคกูครบแล้ว
ไปละไปละไปละเด้อ อุ้ย
ไอ้จ้าเอ๋ไอ้สัส
60แล้ว60แล้วเข้าห้องเพื่อนเข้า
ไอ้สัตว์กูจ้าเอ๋
อย่ามา excuse มีแถวนี้ไม่ต้องการความช่วยเหลือ
โอเค เราไม่ต้องการความช่วยเหลือครับโอ้โหไม่เหลือที่แล้วอะ
อุ้ย quest หมดมาอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
น่าจะเหลือแค่ด้านนู้น
อุ้ย
แม่งมาฝั่งนี้พอดีอุ้ย
เหรอ
<laughs> อื้อหืออะ
เหลือฝั่งไหนมาเฮ้ยพ่อใหญ่ไปหามึงพ่อใหญ่ไปหามึงอ่ะ
หยิบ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  โอ้ย
อุ้ยเสียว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 
โอเคโอเคมันไปด้านนู้นหยิบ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 
ยิบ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 ไปไปไปกูครบแล้วกู
กูครบแล้วไป
ไป
วิ่ง
เออครบแล้ว
ไป
เออ
เออ ในที่สุด ขโมยของไอ้เหี้ย
ขโมยของ simulator
เกมลักขโมยนี่หว่า
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่สำคัญสนับสนุนเมาส์กูด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย